เอาละฮะข้อนี้คือข้อที่เก้าแล้วถ้าตอบถูกได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทคำถามนี้ถามว่าหากแบรนด์ โฟร์ Days ต้องการยื่นคำขอจดสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์สำหรับถ้วยอนามัยต้องเตรียมภาพเขียนหรือภาพถ่ายของผลิตภัณฑ์กี่มุมมอง หนึ่ง สามมุมมอง สอง ห้ามุมมอง สาม หกมุมมองและสี่ เจ็ดมุมมอง
ต่อไปลินเจ็ดมุมมอง
ก็แย่แล้ว
เชื่อเรา
จริงเหรอ
รู้รู้อะไร
เจ็ดมุมมอง
จริงเหรอ Seriously?
แมนบอ
หน้าหลัง ขวาซ้าย บน ล่าง
ห้าหกละ
หก
เจ็ด
อีกอันคืออะไรอ่ะ
ภาพ ทรี ดี
เหรอ
yes
อ่ะ เชื่อเพื่อน
ตอบนะ
ตอบค่ะ เจ็ดค่ะ
เจ็ดมุมมองเป็นคำตอบที่ ที่ ที่
หลายที่จัง